บริษัทไทธนบุรี คอร์ปอเรชั่น จับมือบริษัท Nusa CSR และบริษัทพันธมิตร 7 บริษัทแนวหน้าของเมืองไทย ร่วมลงนาม MOU ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Wellness Tourism ในวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ณ Legend Siam Pattaya จังหวัดชลบุรี เพื่อร่วมมือกันพัฒนา ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอย่างยั่งยืน ด้วยมาตรฐานสากล
หลังจากสถานการณ์โควิดแล้วประเทศเปิดไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ ทุกประเทศทั่วโลกเปิดหมด ก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศแรก ๆ ที่ชาวต่างชาติคิดถึง ฉะนั้นครั้งนี้ที่เราจะต้อนรับเขากลับมา นอกจากรอยยิ้มของเรา นอกจากการบริการที่ดีของเรา ยังต้องคำนึงถึงเรื่องสุขสภาพ สุขสภาวะ ก็คือการดูแลในเรื่องของ wellness ให้ครบทุกมิติเท่าที่เราจะทำได้ จริง ๆ แล้วพันธกิจของไทยธนบุรีไม่ได้แตกต่างไปจากสิ่งที่บริษัททำมาโดยตลอด ก็คือในเรื่องของการสนับสนุนในการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ ในครบทุกวิถีทางในทุกมิติ กรณีอย่างวันนี้ที่เราทำในเรื่องของ Thailand Wellness Tourism เนี่ยมันก็คือการส่งเสริมทำให้เกิด wellness ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวคำว่า wellness เนี่ยค่ะสุขภาพที่เราจะดูแลอันดับแรกก็คือ เราจะต้องดูแลอาหารการกิน เกษตรปลอดภัยมันมาจากต้นที่คุณจะไม่ใช้สารเคมี นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปดูด้วยว่าดินที่เอามาใช้ปลูกเนี่ยปลอดภัยดีพอไหม ฉะนั้นเนี่ยการตรวจก็จะมีหลากหลายระดับที่เราสามารถนำเทคโนโลยี ซึ่งเรามีอยู่แล้วในมือเนี่ยนะคะมาช่วยส่งเสริมในเรื่องของการตรวจสปา wellness ของโรงแรมนั้นๆเอง หรือว่าร้านอาหารนั้นๆ มีฟาร์มเพาะปลูกด้วยตัวเอง เราให้เราเข้าไปช่วยในเรื่องของการมอนิเตอร์หรือในเรื่องของการวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำว่าความปลอดภัยอยู่ในระดับที่ดีพอไหม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการตรวจก่อนหน้าที่เราจะนำส่งสู่ผู้บริโภค แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีแปลงเพาะปลูก เขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ tools เครื่องมือที่เราจะเรียกว่า test kit ชุดเล็กนะคะ ในการตรวจในเรื่องของปริมาณสารเคมี ปริมาณของสารแขวนตกค้าง ในพืชผักก่อนที่จะนำไปปรุงอาหาร ซึ่งตัวนี้เราจะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าเราดูแลวัตถุดิบของเราอย่างดี ฉะนั้นเนี่ยพอเราดูแลวัตถุดิบของเราอย่างดีแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเป็นตัว wellness tourism อย่างมีมาตรฐานสูงขึ้น เทียบเท่ามาตรฐานของต่างประเทศได้นะคะ